สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับวันนี้ผมดีใจมากๆครับวันนี้ผมแนะนำให้ทุกๆคนทนายความ เมืองไทย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เอ่อถ้าชื่อที่เกาหลีอะนะคะทุกคนจะเรียกว่ามินจีทุกคนจะรู้จักในนามของล่ามมินจีล่ามเกาหลีค่ะ
อืม อืม จริงๆแล้วเขา คนฉลาดมากๆเขาเป็นอัจฉริยะครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เรียนจบธรรมศาสตร์ แล้วก็เรียนจบโคเรียเด학교มหาวิทยาลัยโคเรีย ที่เกาหลีกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายอันดับหนึ่ง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เกาหลีไหมครับชอบเกาหลี
ชอบเกาหลีมากค่ะ
อยู่ที่เกาหลีกี่ปีครับตอนนี้
โอ้จริงๆมาที่เกาหลีตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่ค่ะ
สองพันสิบถ้าอย่างนั้น
ปีที่เก้า
เก้าปีเขาเก้าปีอยู่ที่เกาหลีครับผมตกใจมากๆแล้วก็ประทับใจเขาพูดภาษาเกาหลีเก่งกว่าผม
เก้าปีแล้วค่ะ ไม่ <laughs> คุณพ่อเกาหลีก็พูดภาษาไทยเก่งกว่ามินจีนะคะ
จริงๆเหรอ
จริงค่ะ
เออทุกๆวันผมเอ่อไม่พอใจครับเพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ดีขึ้นไม่พัฒนา
อ่า อืมมินจีก็ไม่พอใจค่ะ <laughs> อยากอยากพัฒนาเหมือนกัน
<laughs> เอ่อคนเกาหลีเป็นอย่างไรบ้างครับคนเกาหลีดีไหมครับ
คนเกาหลีที่มินจีเจอก็ดีนะคะ
รู้สึกว่าอย่างไรครับประเทศเกาหลีรู้สึกว่าอย่างไร
เออถ้าเปรียบเทียบคนเกาหลีกับคนไทยใช่ไหมคะ
อ่าครับครับ
คนไทยคือเมื่อก่อนอืมมินจีคิดว่าคนไทยเวลาทำงานหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความช้ามากกว่าคนเกาหลี
อ่าอ่าสบสบายสบาย
อืม มันจะมีมันจะมีมันจะมีคนไทยที่คนไทยเขาพูดกันเขาจะบอกว่าคนเกาหลีชอบพูดว่าปาลีปาลี
อ่า빨리 빨리 เร็ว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 
อ่าเวลาคน <laughs> เวลาคนเวลาคนคนคนไทยมาที่เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าปาลีปาลีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคำที่คนไทยค่อนข้างเรียนมาเยอะค่ะอืม
เออ อืมอืมเดี๋ยวเรียน빨리 빨리 빨리 빨리ถ้าคนเกาหลีเข้าเอ่อเข้าทำงานตอนเช้าวิ่งค่ะวิ่ง
วิ่งใช
เอ่อส่ถานีรถไฟใต้ดินก็วิ่งทั้งหมด
อืม
<laughs> แต่เมืองไทยสบายกว่า
เมืองไทยสบายค่ะเวลา
ใจเย็นกว่า
ใช่
มีน้ำใจกว่า
<laughs> คนไทยสบายสบายค่ะอืมสบายกว่าคนเกาหลี
เออสบายกว่า เกี่ยวกับอาหารเป็นอย่างไรบ้างครับอาหารไทยกับอาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีมินจีทานได้ทุกอย่างเลยนะคะมินจีชอบอาหารเกาหลีทานได้ทุกอย่างไม่เลือกเลยแต่ว่า
อืม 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 อืม
เอ่อมินจีคิดว่าอาหารไทยมันมีหลายรสชาติมากกว่ามีเผ็ดมีหวานมีเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมแต่อาหารเกาหลีไม่ไม่ใช่แบบนั้นครับ
อาหารเกาหลีมีแป้งเยอะ <laughs> แป้ง
แป้งแป้ง อ่า
อืม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แป้งอืม
ผมชอบอาหารไทยกว่าอาหารเกาหลีครับ
อื
ผมชอบอาหารไทย
ม คุณพ่อเกาหลีทานเผ็ดได้ไหมคะ
ทำไปได้ครับทำไปได้ครับ
เอาคุณ อ่า อืม
อะไรก็ได้ได้เอ็มเป็นทนายความเป็นทนายความยากผมคิดว่ายาก เมืองไทยยากไหมครับเมืองไทยยาก
เมืองไทยก็ก็ต้องสอบอะค่ะเวลาที่จะเป็นทนายต้องเรียนก่อนต้องเรียนต้องเรียนเอ่อนิติศาสตร์มาก่อนที่ไทยจะเรียกว่าพอพักพอพักของภาษาของภาษาไทยเขาจะเรียกว่านิติศาสตร์
อ่า อ่า อ่านี่จะอ่าอ่า บผ่าอ่า แต่เกาหลีเป็นทนายความยาก แล้วก็รายได้เยอะมากๆแต่เมืองไทยก็เรียนถ้าเรียนจบจุเอ่อจุฬาธรรมศาสตร์ถ้าอย่างนั้นก็ทั้งหมดเป็นทนายความได้ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเรียนจบบางคนถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้วไม่สอบทนายก็ได้ค่ะไม่ใช่
อ่าอ่าไม่ทนาย
ใช่เหมือนตอนนี้เหมือนเกาหลีของเกาหลีจะเป็นระบบ law school ใช่ไหมคะ
อ๋อแต่เขาต้องมีสอบสอบผ่าน
ใช่ต้องสอบเป็นทนายก่อนไม่ใช่ว่าเรียนจบมหาลัยแล้วจะได้เป็นทนายได้จะเป็นทนายความจะเป็นอัยการหรือว่าจะเป็นผู้พิพากษาต้องสอบทั้งหมดค่ะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า ก็อาชีพดีไหมครับอาชีพดีทนาย
เออ จะเป็นทนายความต้อง ต้องรู้จักช่วยคนต้อง
อืม อ่า
ต้องรู้จักคุยกับคนต้องรู้จักเข้าใจคนนะคะอืมอืม
อืมอันนี้สำคัญ ถ้าเท่านั้นเอาเงินอันนี้ไม่ดี
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราจะไปทำคดีความให้ลูกค้าพวกนี้เอ่อให้ให้กับลูกความพวกนี้นะคะเราจะต้องรู้ว่าอ๋อสถานการณ์ของเขาเป็นยังไงเราต้องเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเขาแบบบางทีมันเหมือนการเอารับเอาปัญหาของทุกคนเข้ามาอยู่ในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม เขาเขาอันนี้จิตใจดีมากๆค่ะ ทนายความต้องแบบนี้ ก็เอาเงินเท่านั้นอันนี้ไม่ดีครับ <laughs> แล้วก็ผมเอ่อมีความถามครับ
ค่ะ
เอ่อเอ่อผมคิดว่าคนไทยหลายๆคนอยากมาที่เกาหลีแล้วก็ทำงานที่นี่
ค่ะ อืม
ผมเจอกันเยอะๆครับ
ค่ะ
แต่มีวิธีอะไรครับมาเกาหลี
เวลาที่จะมาทำงานที่เกาหลีคือ อันนี้ขอพูด ตามกระบวนการที่เขาทำกันมานะคะ
อืมอืมอืม
ก็คือถ้าเกิดว่าจะมาให้ถูกกฎหมายเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องไปผ่านที่กรมแรงงานก่อนของที่ประเทศไทยเขาก็จะมีการสอบการอะไรอย่างนี้เท่าที่มินจีรู้มาก็คือเอ่อหลายสถาบันนะคะเวลาสอบก็คือจะมีสอบภาษาเกาหลีเบื้องต้นด้วยสอบภาษาเกาหลีเกี่ยวกับพวกเอ่อภาษาที่เขาจะมาใช้ในแรงงานเอ่อในการทำงานที่เกาหลีพวกนี้ค่ะก็จะมีสถาบันสอนเยอะแยะ
อืม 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 อืมอืม อืมอืม อืม เออ แต่ ภาษาเกาหลีก็ระดับสูงไหมครับผมคิดว่าเอ่อถ้าถ้าหนึ่งปีก็ขยันเรียนก็สอบผ่านได้ครับ
ถ้าขยันเรียนหนึ่งปีผ่านค่ะ
เออแต่
แต่ต้องขยัน
ขยันต้องขยัน
<laughs> ต้องขยัน
ยากไหมยากไหมอ่ะอันอันนี้ระดับระดับสูงเหรอระดับสูงภาษาเกาหลี
หมายถึงที่สอบเพื่อมาทำงานใช่ไหมคะก็
เออเออครับครับครับ
ไม่ถึงกับระดับสูงมากค่ะ
ก็ไม่สูงครับถ้าเออใครก็ได้ก็สอบผ่านได้ครับทุกคน พยายามพยายามเอ่อเรียนภาษาเกาหลีครับได้ครับได้
ถ้าขยันผ่านได้แน่นอนค่ะ
นอกจาก สอบผ่าน มาที่เกาหลีไม่ไม่มีปัญไม่มีวิธีเหรอนอกจากนอกจากสถาบันสอบผ่านไม่มีวิธีไม่มีวิธีเหรอ
หมายถึงถ้ามาทำงานเหรอคะหรือว่า
ครับครับ ถ้ามาทำงาน
ถ้าเกิดว่ามาทำงานอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะคะที่คนเขาจะมากันก็คือจะเป็นวีซ่าประเภท อี เก้า ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับอ่าแรงงานที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็สอบมาหรือไม่ถ้าเกิดว่าบางคนเอ่อมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วมีบริษัทที่ติดต่อมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาจะรับเราเข้าทำงานก็เป็นวีซ่าประเภท
อืม อืม
อี เจ็ด อีกประเภทหนึ่ง
อ่าอ่ะอันนี้ไม่อันอันนี้ไม่ไม่ได้เหรอถ้ามาที่นี่สามเดือนแล้วก็สามเดือนทำงานรายได้แล้วก็ไป
ไม่ต้องสอบ ค่ะ อืม อืม อืม
เมืองไทยแล้วก็มา
อ่า
ไปมาไปมาอันนี้ไม่ได้เหรอ
จริงๆการทำแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายค่ะเพราะว่า
อืม
เวลาที่เรามาเกาหลีอะค่ะการที่มาสามเดือนเนี่ยหมายความว่าเรามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวใช่ไหมคะจริงๆแล้วประเทศไทยอะค่ะได้รับการยกเว้นวีซ่าว่าไม่ต้องขอวีซ่ามาเกาหลีในการที่จะมาท่องเที่ยวนะคะเราไม่ต้องขอวีซ่ามาเราจะอยู่ในเกาหลีได้ทั้งหมดเก้าสิบวันแต่ว่า
อืมอืม อืม อืม อืม
เอ่อเวลาที่เรามาเนี่ยค่ะเรามาเที่ยวเฉยๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไงคะเรามาเที่ยวเฉยๆเราจะมาหาเงินเราจะมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
อืมอืม อืมอืมอ่าคุณพ่อเกาหลีเอ่อ หวังว่า
<laughs>
ถ้ามา ไม่มีไม่มีกิจกรรมไม่มีกำหนดมาที่นี่แล้วก็รายได้
อืม
อันนี้ดีถ้ามีวิธีครับอืม
อืม มันจะต้องเป็นมันต้องมีการวิธีการควบคุมของกฎหมายอยู่อะค่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าใครจะมาแล้วก็มาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเองก็ต้องกลัวว่าคนไทยหรือว่าคนชาวต่างชาติจะมาแย่งอาชีพของคนเกาหลี
อืม อ่าอ่าอ่า อืม อืม อ่าครับครับ ถ้าหลายหลายคนถ้าหลายหลายคนไทยทำงานอยู่ที่เกาหลีบนโรงงานชนบทสวน
อืม
เอ่อถ้า มีอุปสรรคถ้าเจอกับอุปสรรคแก้ไขปัญหาอย่างอย่างไรครับถ้าคนไทย
ค่ะ ค่ะ อุปสรรคเช่น
เช่นเอ่อบาดเจ็บบาดเจ็บ
เช่นเรื่องอืม
เอ่อในอุตสาหกรรมบาดเจ็บแล้วก็หมอาชญากรรมมีเกี่ยวกับอาชญากรรมถ้าอย่างนั้นแก้ไขปัญหา
อืม ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของคนผิดกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าสมมติว่าทำงานไปแล้วเราได้รับความแบบเราได้รับการบาดเจ็บอะไรพวกนี้ค่ะจริงๆเราสามารถแจ้งไปที่กรมแรงงานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนถูกกฎหมายหรือว่าเป็นคนผิดกฎหมาย
ได้ครับอืม อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าเราแจ้งไปที่กรมแรงงานแล้วเหมือนกรมแรงงานอาจจะอาจช่วยไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้น่าจะต้องเข้าหาผู้เชี่ยวชาญอาจจะเป็นทนายความหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อผอมูซาที่จริงๆที่เกาหลีจะมีอีกอาชีพหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผอมูซาหรือว่าโนมูซา
อืม อืม ผมเป็นผมมูซาครับ
<laughs> ติดต่อคุณพ่อเกาหลีก็ได้นะคะ
<laughs> ผมเป็นทนายผมมูซาครับผมมูซา
อืม ก็จะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญให้เขาแบบว่าเข้าไปเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปยื่นเรื่องต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เป็นผู้เชี่ยวชาญบางทีเขาจะสามารถพูดได้ดีกว่าหรือว่าสื่อสารได้ดีกว่าเจ้าตัว
อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  อืม เมื่อก่อนผมเอ่อเคยไปอินชอนตลาดบุพยอง
ค่ะ
เขาขายผัดไทยเขาเอ่อสนิทกันผม
อืม ผัดไทยอาหารไทยเหรอคะอืม
อาหารไทยครับอ่า ในตลาด
อืม
เอ่อเพื่อนเขาเอ่อทำงานอยู่ที่อุตสาหกรรมอันอันนี้โรงงาน
ค่ะ
ได้บาดเจ็บเหรอบาดเจ็บแล้วก็อันบาดเจ็บอันนี้บาดเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บ
สาสาสา
สาหัส
สาหัสบาดเจ็บสาหัส
อืม อืม
แต่เขากลัวไป เอ่อ
อ่ากลัวที่จะต้องไปหาตำรวจกลัวในการไปแจ้งความใช่ไหมคะอืม
อ่าตำรวจเพราะว่าเพราะว่าตมตม ก็เขาไม่ได้รับเงิน
อืม
จากเท่าแก่ครับ
ค่ะ
อ๋อผมเสียใจมากๆตอนนั้นผมให้นามบัตรเขา
อืม
ติดต่อให้ผมแต่ไม่ติดต่อผม
อืม อืม
อ๋อ ถ้าผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็อันนี้ไม่ดีมากๆครับต้องแแก้ไขบ้างต้องได้รับเงิน
อืม จริงๆแล้วคนไทยที่อยู่ผิดกฎหมายในเกาหลีอะค่ะเขาจะกลัวมากเขาจะเขาจะเสียสิทธิ์ค่อนข้างเยอะอะนะคะในการในการที่จะได้รับสิทธิ์ของตัวเองจากทางหน่วยงานของรัฐเพราะว่าเขาคิดว่าเขามาอยู่อย่างผิดกฎหมายแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปแจ้งความหรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะโดนจับแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันจะมีคือโดยระบบของตมอะค่ะเวลาที่เราไปแจ้งความต่อตำรวจใช่ไหมคะถ้าสมมติว่า เอ่อ คือมันจะมีกฎหมายของเขาคุ้มครองอยู่อะค่ะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคนที่ได้รับความเสียหายเรื่องอาถูกทำร้ายร่างกาย
อืม
หรือว่าพวกเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับการอาชญากรรมอะไรพวกนี้อะนะคะถ้าเกิดว่าเขาไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งทางตมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
อืมไม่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 มีความสำคัญเกิดตัวมือกับตำรวจครับ
เอ่อถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆแบบทำงานอยู่ดีๆไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายแล้วอยู่ดีๆตำรวจมาจับ
อืม
ตำรวจมีหน้าที่ส่งต่อตมค่ะเพราะว่าตมเขารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องชาวต่างชาติ
แต่แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนคนไทยคนหนึ่งเขาทุบตี ทุบตีจากสามี
อืม
สามีเป็นคนไทย
อืม
คนไทยสองคนทะเลาะกัน
อืม
เออแต่บาดเจ็บแต่เขาน่ากลัวไปตำรวจ
อืม
จริงๆแล้วอันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไปตำรวจตำรวจได้
ใช่ อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราโดนทำร้ายร่างกายหรือว่าเราเป็นผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมหรือว่าในคดีอาญาพวกนี้อะนะคะเราสามารถไปแจ้งตำรวจได้
อืม
ตำรวจมีหน้าที่ปกป้องสิทธิของเราอยู่แล้วมันเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะ
อยู่ที่เกาหลีเก้าปี
ค่ะ
มีประสบการณ์อะไรครับอ่าช่วยให้คนไทยมีประสบการณ์ไหมครับช่วยให้คนไทย
เอ่อจริงๆแล้วแอมอย่างที่บอกอะนะคะว่างานหลักของแอมก็คือการออกไปล่ามไปช่วยคนไทยไปนู่นนี่นั่นก็จะมีหลายคนเลยที่ติดต่อเข้ามาแบบว่าเออจะมีเคสเคสหนึ่งที่แอมจำได้มากที่สุดอะนะคะก็คือเหมือนคุณแม่คนไทยคุณพ่อคนไทยเป็นเป็นคนผิดกฎหมายทั้งคู่แล้วก็เอาลูกอะค่ะลูกเกิดในเกาหลีลูกคนไทยเหมือนกันไปฝากคนอื่นเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนสุดท้ายแล้วลูกเขาก็ช็อกหรืออะไรก็แล้วแต่อืมก็แม่ก็เรียกให้ไปล่ามที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วก็คือแบบตำรวจเขาก็สืบสวนสอบสวนอะไรของเขาแล้วก็จับผู้หญิงคนที่เหมือนทำร้ายเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือคดีนั้นก็ไปช่วยช่วยช่วยคุยกับทางโรงพยาบาลช่วยคุยกับแผนกธุรการของทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องการขอลดค่าใช้จ่ายลดอะไรอย่างนี้ซึ่งสามารถลดไปได้เยอะมากเลยค่ะ
จริงๆแล้วเอ็มกับคุณพ่อเกาหลีอันนี้มีรับผิดชอบครับต้องช่วยคนไทยในเกาหลี
ก็จะพยายามช่วยให้ได้มากที่สุด
เพราะว่าผมเป็นทนเอ่อทนายผมมุสา เอ็มก็ทนายความต้องช่วยครับ
จะพยายามช่วยให้ได้มากที่สุดค่ะ
แล้วก็เราสองคนก็รักรักคนไทย
รักคนไทย
ครับรักเมืองไทย เอ่อกฎหมายถ้าคนไทยคนไทยในเกาหลี
อืม
ถ้าไม่รู้จักกฎหมายกฎหมายเอ่อรายรายละเอียดเกาหลี
ค่ะ
ไม่รู้ส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ
ค่ะ
ถ้าเอ่อมีระมัดระวังมีอะไรบ้างครับถ้าคนประเทศไทยมันไม่เป็นไรแต่
อืม อื
เมืองเกาหลีก็มีปัญหา
ม อ่าเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นของช่วงนี้อะนะคะก็คือ อย่างที่คนไทยหลายๆท่านอาจจะทราบอะนะคะว่าการเอากัญชาออกมาเสพการซื้อขายกัญชาอะไรอย่างเงี้ยในประเทศไทยตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายใช่ไหมคะเขารับรองอ่าเขารับรองว่าถูกกฎหมาย
อืมอืม อืมถูกกฎหมายเออเออแต่ที่นี่ก็ไปถูกไปคุกครับไปคุก
ที่เกาหลีไม่ถูกใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อ เข้มงวดเข้มงวดอ๋อ
คนไทยบางคนที่ไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีการนำกัญชาเข้ามาอย่างสมมติว่าอ่ะกลับไปเยี่ยมบ้านแล้วก็อุ๊ยตอนนี้เอ่อที่ประเทศไทยซื้อกัญชาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไหนเอากลับมาที่เกาหลีหน่อยละกันโดนจับนะคะเพราะว่าที่เกาหลียังผิดกฎหมายอยู่
อืมอืมอืม อืม อืม อืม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  อืมแล้วก็กินยาเสพติดอันนี้ก็อันนี้เข้มงวดมากๆแต่เมืองไทยไม่เข้มงวดหรอกอันนี้อันนี้ยาบ้ากินยาบ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวไม่ไม่เป็นไรเมืองไทย
<laughs> จริงๆของเมืองไทยก็ผิดกฎหมายค่ะอืม
อ่าแต่พี่ก็ไม่ได้ไปคุกหรอไปคุก
ก็ ถ้าพูดตามหลักกฎหมายแล้วอะนะคะ
อ่าอ่าอ่าเกาหลีเกาหลีอันนี้เข้มงวดมากๆครับถ้ายาบ้าก็ไปคุกต้อง
ก็ผิด อืม ใช่ค่ะที่เกาหลีเขาจะเข้มงวดเรื่องยาเสพติดค่อนข้างมาก
อ่า คนไทยในเกาหลีไม่ไม่ไม่ทำยาเสพติดครับ <laughs> กัญชาก็ไม่ไม่อนุญาตครับเกาหลีอืมอืมอืม
<laughs> ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องกัญชาจะต้องระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ระวังระวังต้องระวังครับคนเกาหลีก็ไปเมืองไทยไปไปเที่ยวเมืองไทยก็กัญชากิน
อืม
ทำกลับมา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
อืมเพราะว่าเวลาที่เรากินสมมติว่าเราอยู่ที่เมืองไทยที่เมืองไทยมันถูกกฎหมายใช่ไหมคะอ่ะเรากินที่เมืองไทยเสร็จแล้วกลับมาผิดนะคะถ้าเกิดว่าตรวจปัสสาวะแล้วเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปคุก อืม ผิดครับ อืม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 เราสองคน ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกฎหมาย ถ้าเอ่อถ้ามีปัญหาติดต่อให้ผมครับติดต่อให้เราสองคนครับติดต่อให้คุณพ่อเกาหลีติดต่อให้เอ็นครับ
ติดต่อได้
แล้วแก้ไขปัญหาพยายามช่วยแก้ไขปัญหาครับเกี่ยวกับวีซ่า
<laughs>
โดยเฉพาะอย่างนี้เกี่ยวกับวีซ่าแล้วก็บัตรเจ็บแล้วก็
อืม
เงินเงินเทจิก
เงินเทจิกึม
เงินเทจิกาเสียเงินภาษาไทยอะไรครับเงินเท
ปกติคนไทยก็เรียกว่าเงินเทจิกึมค่ะอืม
เอ่อเงินเทจิกครับถ้ามีปัญหาเอ่อติดต่อให้ทุกติดต่อให้สองคนครับ <laughs> จริงๆแล้วเอ็มเอ่อยุ่งมากๆครับทุกๆวันยุ่งปริญญาเอกเขายุ่งมากๆแต่วันนี้เขา
ได้ <laughs>
เอ่อมาด้วยกันทำคลิปด้วยกันขอบคุณมากๆครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะถ้ามีโอกาสก็ครั้งหน้าเดี๋ยวมาทำด้วยกันอีก
เออ เอ่อครั้งหน้าครั้งหน้าบ่อยๆทำคลิปด้วยกันครับ
ได้ค่ะได้ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจก็
เพื่อช่วย เอ่อ
ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะบอกว่าอยากได้อยากรู้กฎหมายอะไรอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรสอบถามมาได้
ครับ ครับครับครับ แล้วก็คนผมหวังว่าคนไทยมาเมืองไทยเยอะๆแล้วก็เอ่อมาเที่ยวเยอะๆมาเที่ยวมาเที่ยวเกาหลีแล้วก็ถ้าต้องการรายได้ก็เยอะๆครับค่า
มาเกาหลี <laughs>
แรงงานครับอืม
อืม
วันนี้ขอบคุณมากๆครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เจอกันเอ่อครั้งคราวหน้าเจอกันครั้งหน้าครับ
ครั้งหน้า ค่ะ
แล้วก็ผมเอ่อคุณพ่อเกาหลีไปเมืองไทยวันที่ยี่สิบสามครับ
นะ
กินทุเรียนครับกินทุเรียน
ไปกินทุเรียนต้อนรับคุณพ่อเกาหลีด้วยนะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆคร
ขอับคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ